น้องถามมาติดตามส่องบลาซุกน้ำเด้อส่องมา่อยน้ำเด้อนี่ดิองไอยน้ำเด้อนี่ดิองอก้อยน้ำเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้องขสุขสุขคนเด้อสบายดีนู่นก็ทีเใ็ดเมนูอาหารแบบนั้นเฮาสู่น้องๆกินเนาะเพราะว่ามื้อนี้น้องๆมาหา เมน,นูอาหารหน้าคือเมนูตำแงปิ่งกบหน่อพี่น,น,อมมน,น้องปิ่งกบป,ปุ้ยนนนเยนี่งเอ้แพ่น้อเน,น,น,นสุดก่อนต้มสมสุดนี้ไปพี่น้องเย้ยนะมนอาหารบรนณะปิป่งป,ปากดก,กับปิป่งกบตำหักแตงโอ้เวิ้เท่านั้นพี่น้องเย้ยแนวนแกินตอนเช้า ยังทำแซ่บๆอยู่เลยซึ่งโค้ชภาค่ะจะใส่เวทโกมัยเนาะแมนคือคิดคิใดใจเวทโกมปมซีสองเพราะว่าพวกไอซุกแล้วก็หอยมาถ่ายคลิปอายเพิ่นพาไปใส่เวทกบก็บไปติดตามชมเด้อพี่น้องไอ้ดอนของน้องๆมากมาหานเนาะก็เลยพาเพิ่นไปใส่เวทกบเนาะแมนโอ้ยขาดใจพูดจ <c oughs> ีบน่าน,น่าน,น่อนอารังไงไปเป็นไผู้ชมกันพี่น้องเอ พิงกบพี่น้องเลยเมนูอาหารบัลนหน้ากบหน่อยที่ไปใส่เสม็ดม้าแหละไปใส่เม็ดมาเบิึงคืนนี่ไปนอดผู้แก้มมวนกับไอพีเพื่อนใส่มาแล้วก็มาเห็ดเมนูด้วยตอนเสาร์กินตอนเสาร์เลยกินตอนเสาร์ด้วยกับตำบักแตงพี่น้องเลยสู้กันกิน เตาเป็นลอยลอยให้น้องน้ำเค็งที่ตํำแอบเขสตาเื่นติมาจีดเห็ดเมนูไแม่หุดแม่กินปิงกบกระพอถุ่ยกินปีงกบกระพอไวอู้ แของปีแน่นิ่นิ้้งงแของปีป้าจังปีกปบจังปีงปลาพี่น้องคกินกับตำบังแดงกระเบิ้เท่านั้นแหละพี่นองง้องยเบาหานบานหน้าเขาปีกรปีกปลากอีดปลาถึต่อน,นอะปาปลาถตอนนอ่ถตอนตัว Sự ăn sư tầm mặt tay. Menu hag đại đội tham gia hát, bỗng sưu, you know. Pakot kapakot thử tón cock a cock tụ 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 แต like ่งเมนูไปกินกันนะพี่น้องกินข้าวเช่ากินข้าวเช่าเนาะพอลัวร้อนแล้วเอหน้ำไปก้ไป พีน่น้องเลยเมนูอาหารบ้นหน้าเขาซึ่งยังค <c oughs> ืขังไปแล้วอันนี้ฮะอันนี้ปลาลิโมดปากดหาไม่มได้อันนั้นเด้อสบายดีเด้อพี่น้อง <c oughs> สบายดีนี่กายซุกนอนทิวาไอ่น้องมากกับมี่ไอ้อกอยม่น้นำเอ,อ้ เป็นมากเยเฟรมาอยหรอแมนมายมาแยมมาเดนซไม่นองแมนเมายมยกอินเนาะแมนามาเพอ่กรพากาไปไปนอนตีนผู้ขึ้นนึงฝากไปติดตามเพลเดอร์แมนชื่อเฟร์มาคอยเฟอร์มาอยเป็นภาษาเป็นภาษาอังกฤษเด็ดภาษาไทยเห็นเนาะ พี่มาอากอยกัสิเห็นดอกภาษาไทยเมืนมนองาแสนแสนอยันสนี้คสพ่มากินกบกินเขียดกินเลยกแช่แล้พี่น้องเอ้ยตั้แตงเคยเๆยกินอยู่ว่ากบเขียดบอคอยๆกินด้ไกินดูเออน้าหารบนา เพื่อขนนี่อืมมีแล้วทีเขาไปหาคืนนี่เลย <c oughs> ทีไปใส่เบ็ดเอาเออถามสิได้ได้ใช่ไหมกับเพื่อนที่สองเพื่อนเนาะในส่องวัตถุอืมพิมพ์มากอยเป็นภาษาไทยกันสิเห็นเราพี่นออ้องส่อ,องง่ายเพื่อนแช่เบิ้ลยังไม่เคียงอ่ะแอบกินข้าวกันเนาะ ุดยอดน้องนิงแ่บอยู่ปะพวกสุดยอดจะนด้แ่บอยู่ปะจุดยอดเลยหากระไดี่ยวสองปีเกรอแต่ว่าเหียนเนาะแต่ว่าเหียนยู่เซ่เหียนอยู่การเงินจากจากยู่สวรรค์เนาะ บ้านเกิดอยู่สวรรค์บ้านเกิดเพิ่นอยู่สวรรค์เพิ่นมาเฮียนอยู่เซ่เนาะปีสุดท้ายปีปีปุดท้ายแหละเกิดตกสีนี้พี่น้องโจ๊กปีนี้มาหากินกบกับไอรอน <laughs> <laughs> ไอรอนเห็ดเมนูกบสุกินมาหาคืนนี้แต่คืนเดามาก็เลยกิน,กน <laughs> เครื่องคลองกยังเต็มเลยเมื่อเมื่อบ้านอีมเนาะพาน้องน้ำคีเมื่อเดินเมื่อยามยอกเมืออเทนงเป็นอยากเมื่ออเนาเป็นอยากเมื่อน้ำหยุดเงาฮมันไปยไปไปที่ไหไปกับเอาจึงจึงไปก็พอเนาะไปก็พอสองคนแม่อะไไปน้ำไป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 ที่ไหนไปไปเลยไปไปแม่เนาะ ไปแม่ไปแม่มีอยูุ่่นจะขึ้นหนึ่งเนาะไปปะไปไปไปขึ้นเนี่ยจะตามซีวะขี่รถท้ายามซีแหลนลงหอแหลนเลยขี่ก็มาเด้ว เออพอขี่ผู้เดียวเดี๋ยวขี่อ่ะผมว่าว่ายามือมาผู้เดียวเนอะเออมาสองคนกรพอรเนาะมันจะเป็นแนวอไรดีเนอะ่พูด่ไม่พูดทีแม่บอกได้านะมีเนาะมาที่ห้างแม่เนาะกูมานาบูเต้นา,นาบูตดดูู่นิบ <c oughs> ิบ ตอนนี้กำลังถ่าเหือะมาเรือกกำลังมาเลยพี่น้องนี่ก็คือบ้านมารอนเนาะแบบบอบอถ่ายคลิปบ้านตัวเองยักเถื่อนเนาะก็จะเม็นขีบเละหินออกมาถ่ายเนาะน่าชมเนาะนี่เด้อบ้านมารอนเองเด้อพี่น้องเวลาเอฟซีใหม่ถือว่าปวจักเนาะ เอาไปก็โตเอากระิม่ะหมาเนตอนนี้ก็บแม่หออเพื่อนน้ำพี่น้องกระซึ่งนี่เนาะผ้าเนาะลูกสาวมายามหญ้ายาอีแม่นี่ก็คือแม่แม่มาดอนเนาะแม่เขามาดอนกับเพื่อกผุ่น F4 ใหม่ที่ว่าโหดยากเนาะนี่ก็อีแม่นี่ก็เพื่อนมาดอนเนี่ยเนาะเพื่อน กันมานอนเองขิดหอด้านเน่ขิดหอด้านนายหอด้านเน่โอ้ยจะจมันด่านกะชื่อมันกินแนวเอาแน้วกินแหละตัวนี้ถ้าหมอบอกินกินตัวนี้เออนี่เป็นอะไรเหรอชมหมออันนี้ก็คือไอ้เนาะสบายดีไม่เป็นไรน้อง

ขึ้นในกระดงขึ้นในกระด้งหายแม่พรขึ้นพลงเมื่อไงขึนในกระดงขึ้นในกระด้งเพื่อนเพิ่นมเลยขึ้นเนาะโอ้ปวดหัวอีแมต้องคอยขึ้นไปต่ดอแหละพ่อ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 นะ Những ngày <laughs> ủa... này nhịp à, này tí Nhịp này Nhịp ôi, nhìm nè nhìm nè băng nhìm nè, nhìm băng nhìm bán băng <laughs> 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 <bánh xúc. cười> <laughs> <thương> <laughs>

สบัด <s ules> <m> ีพ okay. like cool ี่น้องน้องนิว้วเน่องนิวเออขนเหตุขึ้นน้องนิ้วบ้างเห็ดบะเหสบายดีพี่น้องสบายดีป่าลูกพ่อแม่ป่าลูกพี่น้องบ่มีไรแต่ยังนอนอยู่สบายดีป่าลูกนะ้ีนั่และเนอสบายดีพ่อแม่ป่าลูปตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องเอก็หิวเข่าหเลกะชกินเข่าละพี่น้องก็ดตาบักคุงมุกละไม กับวิ่งมูเนาะกินข้ากินข้าวไอตี้กินเข่าเสือพระเายตาขิดนกาะไปกินเข่าอย่าลืมไปเบิ่งท่าบนเลเด้อเนาะพิมพ์รำวาโก้ิมพ์วาก้คนวบบอก้ได้เห็นเลยไม่เก็นลยมันเดี๋ยวนีะว่าสองเนิมมันดังอยู่เนาะ เราเถ่ยทายทแม่ไปก็่งร้องโกพ่งเด็ยอดเยเเารเอันก้กินข่าเนาะแม่จะบบกินมาไม่จน้อยแม่ต้งขืนบลตองขืนอล้ออามันกืนนะมันืนจานแต่เขาจะกินเข่าเนาะเ็จะปิดกิดในซ้ำหนิเนาะกะพากันคลิปน้ำพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะฝากมาติดตามสั่งบลาซุกน้ำเด้อสั่งมาหน่อยน้ำเด้อนี่เดอสั่งไข่น้ำเด้อนี่เด้อสั่งอะก้อยน้ำเด้อโอเคนะพี่น้องพอกันคลิปนะ